ท่านก็ยังเดินทางต่อไปยังในพื้นที่ของจังหวัดสุโขทัยนะคะ นอกจากภารกิจที่จังหวัดกำแพงเพชรแล้วเนี่ยท่านก็ยังไปดูในพื้นที่ของบริเวณจังหวัดใกล้เคียงอีกด้วยนะคะ ก็ไปพบปะพี่น้องประชาชนที่อบต.ป่าแฝกจังหวัดสุโขทัยค่ะ วันนี้คุณเจตเลิศจรูญวิทย์นะคะ ก็มีรายงานมาจากในพื้นที่ให้เราได้ติดตามกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณเจตค่ะ
ทีมข่าวยังคงตามติดภารกิจของรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ซึ่งวันนี้ลงพื้นที่อำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัยและบรรยากาศล่าสุดครับเราอยู่กันที่องค์การบริหารส่วนตำบลป่าแฝกนะครับวันนี้ท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับจะได้ติดตามในส่วนของโครงการฟื้นฟูและพัฒนาอาชีพเกษตรกรครับโดยจะมีการมอบเช็คเงินชำระหนี้แทนเกษตรกรพร้อมทั้งมอบโฉนดที่ดินคืนให้กับเกษตรกรที่เป็นสมาชิกกองทุน นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะประธานกรรมการกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรเป็นประธานในการมอบเช็คเงินในโครงการฟื้นฟูและพัฒนาอาชีพเกษตรกรจำนวน 9 องค์กร 9 โครงการ ผู้เข้าร่วมโครงการจำนวนทั้งสิ้น 124 คนเป็นเงินจำนวน 7,140,000 บาทและได้มอบเช็ค เงินชำระหนี้แทนเกษตรกรจำนวน 5 สหกรณ์ 44 รายเป็นเงินจำนวน 54,765,910 บาท 61 สตางค์และมอบโฉนดที่ดินและใบประกาศเกียรติคุณให้กับเกษตรกรที่ชำระหนี้ครบตามสัญญาจำนวน 28 ราย สำหรับจังหวัดสุโขทัยมีองค์กรเกษตรกรจำนวน 962 องค์กรมีสมาชิก 81,709 คนได้รับการสนับสนุนในโครงการฟื้นฟูอาชีพแล้ว 145 โครงการภายใต้งบประมาณ 9,550,000 บาทในปีงบประมาณ 2564 ได้รับการอนุมัติโครงการฟื้นฟูและพัฒนาอาชีพเกษตรกรเพิ่มเติมจำนวน 9 องค์กร 9 โครงการเป็นเงินทั้งสิ้น 7,140,000 บาทด้านการจัดการหนี้ได้รับการชำระหนี้แทนจำนวน 312 รายเป็นเงิน 111,710,000 บาทได้รักษาที่ดินของเกษตรกรจำนวน 240 แปลงบนพื้นที่กว่า 1,670 ไร่และโอนหลักประกันคืนเกษตรกรที่ชำระหนี้ครบถ้วนจำนวน 86 แปลงเป็นเนื้อที่ 447 ไร่ ในปีงบประมาณ 2564 ยังได้รับการชำระหนี้แทนจำนวน 45 รายเป็นเงิน 59,310,000 บาทและได้รับอนุมัติปิดบัญชีจำนวน 4 ราย และสำหรับการลงพื้นที่ในครั้งนี้นะครับนอกจากติดตามในส่วนของโครงการฟื้นฟูและพัฒนาอาชีพเกษตรกรแล้วทางด้านของรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ยังได้พูดถึงนโยบายครับก็คือเรื่องของโครงการประกันรายได้สินค้าเกษตรครับซึ่งกำลังจะเข้าสู่ปีที่ 3 ก็ได้มีการอธิบายรายละเอียดแล้วก็ความสำคัญของโครงการนี้เพิ่มเติมให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบข้อมูลด้วยครับทีมข่าว NBT พิษณุโลกรายงานจากองค์การบริหารส่วนตำบลป่าแฝกอำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัยช่วงนี้กลับไปยังสถานีครับ
ขอบคุณคุณเจตเลิศจรูญวิทย์นะคะ ซึ่งอยู่ในพื้นที่ตอนนี้นะคะแล้วก็ได้รายงานกันมาสดๆให้เราได้รับทราบกันค่ะคุณ
ใช่แล้วนะคะ